ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง งูขาวมีหงอน ถ้าใครฝันเห็นงูสีขาวหรือว่างูเผือกนะคะ แล้วมีหงอนด้วย โอ้โห นั่นเป็นฝันดีมากๆของคุณเลยนะคะ ขนาดว่าคนอ่านเองเคยฝันครั้งหนึ่งนะคะ ถูกหวยกันไปเลย ความหมายของฝันนี้จะดีหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะคะ เดี๋ยวขอเตือนก่อนถ้าเกิดใครฝันเห็นเรื่องนี้ให้ระวังการติดต่อสื่อสาร การค้าขายการลงทุนกับคนแปลกหน้า เพราะว่างูเผือกมีหนอนนั้นตามความเชื่อนั่นก็คือพญานาคนั่นเองนะคะ เขาอาจจะมาเตือน อาจให้ระวังว่าคนนี้อาจจะไว้ใจไม่ได้นะ ให้ตัดสินใจดีๆ ให้คิดดีๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนโชคลาภที่พูดถึงนั้นเขาบอกโชคลาภอยู่ทางทิศตะวันออก อยู่กับคนผิวสองสี อย่างที่บอกนะคะ ให้ระวังคนแปลกหน้าแล้วก็คนที่ยังไม่มีแฟน เขาบอกว่าจะมีคน คนอายุมากกว่าเรามากๆเลยมาชอบ แต่เขาก็เพียบพร้อมนะคะ พร้อมที่จะดูแลเราได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่กำลังหาแฟนอยู่ ช่วงนี้คุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ ส่วนการงาน การงานที่ทำอยู่สำหรับคนที่ฝันช่วงนี้ก็การงานก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับของเจ้านายของเพื่อนๆหรือว่าสิ่งรอบๆตัวอะไรก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางนะคะ อะไรอะไรก็กำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนการเงินนั้นเขาบอกว่าการเงินก็ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ อาจจะเน้นไปทางเรื่องโชคลาภซะหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ทุ่มเทกับความฝันนะคะ เอาแบบพอดีพองามพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าใครฝันเห็นพญานาคช่วงนี้เขาบอกว่าให้ทำบุญ ให้ทำบุญด่วนเลยนะคะ โดยเฉพาะถามว่าทำอะไรดี ทำได้ทุกอย่างค่ะ แต่ให้เน้นเกี่ยวกับเรื่องทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อาจจะเอาน้ำไปถวายพระสงฆ์ อาจจะบริจาคสิ่งของช่วยความช่วยเหลือกับคนที่ยากไร้ อันนี้ก็จะเสริมดวงตัวเองให้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเลขความฝัน สองหก สามเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดห้า หกเก้า เก้าเก้า อันนี้เราบอกเป็นตัวเลขมาให้เลยนะคะ ส่วนใครที่ว่า เอ๊ะ อยากซื้อแค่ตัวเดียวหรือว่ามีตัวไหนเด่นๆ พญานาคส่วนใหญ่คนเขาจะตีเป็นเลขเก้ากันนะคะ อย่างที่บอก ถ้าพูดถึงเรื่องงูเผือกมีหนอนอีกตามความเชื่ออย่างที่คนโบราณบอกเราไว้นะคะ เป็นพญานาคนั่นเอง ให้ทำบุญเยอะๆทำบุญกรวดน้ำสวดมนต์ไหว้พระ แล้วเราก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครฝันเห็นพญานาคหรือว่าถ้าใครฝันเห็นงูเผือกมีหงอน ถือว่าคุณกำลังจะโชคดีมากๆ โรคภัยไข้เจ็บหายไปได้ในพริบตา ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นแก่ชีวิตตามความเชื่อของคนโบราณนะคะ เอาละค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่าคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ